ผมผมต้องเรียนว่า พวกเราในฐานะ ครอบครัวของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยเราให้ความสำคัญกับทุกหน่วยงานอยู่แล้วนะครับโดยกรมหม่อนไหมก็เป็นอีกกรมหนึ่งที่ผมเชื่อว่าเป็นกรมที่มีความสำคัญต่อพี่น้องเกษตรกรแล้วก็มีความสำคัญต่อพวกเราในฐานะที่ทำงานอยู่ในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับดังนั้นเองเมื่อสักครู่นี้ท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านก็ได้ร่วมในพิธีเปิดงานตรานกยูงพระราชทานซึ่งต้องบอกว่ากิจกรรมนี้เนี่ยเราได้รับพระมหากรุณาธิคุณนะครับจากสมเด็จพระเทพนะครับที่จะมาที่ท่านจะทรง เสด็จมาเป็นประธานในพิธีนะครับ ในวันที่หนึ่งถึงวันที่สี่สิงหาคมที่จะถึงนี้ดังนั้นเองเนี่ย ผมก็ต้องขอบพระคุณพี่ๆพี่น้องสื่อมวลชนด้วยความเคารพทุกท่านนะครับที่ให้ความสำคัญกับ อยากจะเชิญชวน นี้เท่านั้นนะครับสินค้าที่ต้องบอกว่าเป็นผ้าไหมไทยเนี่ยจะหลั่งไหลมาจากทั่วทุกสารทิศนะครับที่มาจากฝีมือของพี่น้องเกษตรกรนะครับผู้ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมนะครับที่จะมานำมาแสดงนะครับแล้วก็จะนำมาให้ผู้บริโภคได้เลือกซื้อนะครับแล้วก็เรายืนยันครับว่าทุกชิ้นเนี่ยผลิตในประเทศไทยทุกชิ้นเนี่ยผลิตจากมือและหัวจิตหัวใจของพี่น้องเกษตรกรคนไทยจริงๆนะครับดังนั้นเองอยากจะเชิญชวนครับมาเยี่ยมชมเยี่ยมซื้อมาให้กำลังใจพี่น้องเกษตรกรไทยครับ
ค่ะท่านอธิบดีบ้างค่ะ มีไฮไลท์อะไรบ้างคะ
ที่รัฐมนตรีช่วยได้กรุณากล่าวนะครับว่างานตรานกยูงพระราชทาน สืบสานตำนานไหมไทยเนี่ยปีนี้เป็นปีที่ สิบเก้า นะครับเราจัดมา สิบเก้า ปีละนะครับครับก็ระหว่างวันที่ หนึ่ง วันที่ สี่ สิงหาคมนะครับนะครับก็ไฮไลท์ของงานนะครับงานนี้ก็มีมีทั้งองค์ความรู้นะครับมีเรื่องขององค์ความรู้ต่างๆนะครับมีนิทรรศการที่ประกอบด้วยองค์ความรู้ต่างๆนิทรรศการเฉลิมพระเกียรตินิทรรศการงานตรานกยูงพระราชทานต่างๆนะครับแล้วก็ในเรื่องของนิทรรศการ ในเรื่องของที่เราทำกับร่วมกับหน่วยงานอื่นนะครับในเรื่องขององค์ความรู้ต่างๆนะครับไฮไลท์ก็จะมีเส้นทางอาชีพอีกอันหนึ่งเส้นทางอาชีพหม่อนไหมนะครับทุกคนก็มองว่าหม่อนไหมเองเนี่ยนะส่วนใหญ่ก็จะไปทำได้เฉพาะ อะไรจะเป็นผ้าไหมอะไรต่างๆจริงๆหม่อนไหมเนี่ยเราสามารถทำได้หลายๆอย่างเป็นทั้งหม่อนทั้งไหมนะครับหม่อนเราก็ไปทำเป็นน้ำหม่อนน้ำน้ำดักแด้อะไรน้ำหม่อนต่างๆนะครับส่วนไหมนี่ก็ทั้งเรื่องของดักแด้เรื่องอะไรต่างๆไปทำกับชีวิตประจำวันอะไรก็จะมีเส้นทางอาชีพที่เราอยากจะให้ทุกคนไปชมนะครับผมใช้คำว่านะครับก็ชมชิมช็อปนะครับชมก็คือเราก็จะชมเรื่องของนิทรรศการแล้วก็นวัตกรรมที่ล้ำของหม่อนไหมคิดตอนนี้หม่อนไหมเองเราไม่ได้ทำเฉพาะเรามีงานวิชาการอะไรต่างๆที่จะสามารถที่เขาเรียกว่าสามารถในการ ทำให้ผ้าไหมยังไงใส่แล้วมันสบายนะครับนะครับทุกคนก็ชอบมองออกมองว่าคนใส่ผ้าไหมก็จะเป็นคนที่สูงวัยนะครับคนแก่ผ้าไหมดูแลรักษายากตอนนี้เรามีนวัตกรรมมีอะไรต่างๆทำให้การดูแลมันดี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 ขึ้นนะครับอันนี้คือจบชิมครับเรามีทั้งทุกอย่างนะครับมีทั้งอาหารเครื่องดื่มนะครับเขาเรียกว่าสไตล์ของเราก็ซิลเบอร์รี่คาเฟ่นะครับถ้าลองไปชมดูแล้วก็ แล้วก็ช็อปนะครับผ้าไหมนะครับก็มีผ้าไหมพิพิธภัณฑ์จากหม่อนไหมอะไรต่างๆอีกหลายอันครับเรามีร้านค้าไม่ต่ำกว่าสองร้อยสามสิบล้านนะครับอันนี้อยากจะฝากพวกเราในการประชาสัมพันธ์ฝากพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะครับด้วยนะครับในเรื่องของการประชาสัมพันธ์งานนี้ด้วยนะครับครับ
รัฐมนตรีช่วยครับช่วยพูด
ซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยเราไม่ต้องพูดเยอะอยู่แล้วนะครับเพราะซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยคืออะไรที่ ผมเชื่อว่าคนคนไทยทุกคนเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ามันอยู่ในสายเลือดมันอยู่ในจิตใจมันอยู่ในความรู้สึกของเรานะครับดังนั้นเองผมเชื่อว่าในเรื่องของผ้าไหมไทยเนี่ยเป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ที่มันไม่ต้องบรรยายออกมาเป็นคำพูดมากแต่ว่าไปที่ไหนเนี่ยพอ คนทั้งโลกเนี่ยเห็นเราใส่ผ้าไหมไทยเนี่ยเราก็สามารถอนุมานได้ว่าคนนี้เนี่ยมาจากไทย เราไม่มีอะไรเลยครับหน้าที่เราเนี่ยคือทำยังไงที่จะขยายต่ออาชีพของคนเลี้ยงหม่อนไหมนะครับเราทำยังไงที่จะ สานต่อพระ อัจฉริยภาพของพระองค์ท่านนะครับในการที่จะทำให้ยกระดับไหมไทยให้ไปสู่ระดับสากลต่อไปนะครับ
อย่างอย่างท่านเองก็ใส่ผ้าไหมอยู่ อยากให้พูดถึงความรู้สึกประสบการณ์ที่ใส่แล้วเป็นไงคะ
จริงๆผมมีโอกาสใส่ผ้าไหมในในช่วงก็ประมาณสามเดือนนี่เองนะครับตั้งแต่มารับตำแหน่งได้สามเดือนนะครับทุกครั้งที่ใส่ก็ก็รู้สึกแรกๆรู้สึกเขินครับแต่ว่าพอใส่ไปใส่มาเราก็รู้สึกว่าสบายนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดเรารู้สึก เราดีใจครับที่เราได้อุดหนุนเราได้ทุกคนที่ใส่เนี่ย ผมผมเชื่อว่าเราเราจะรู้สึกเหมือนกันคือหนึ่งเราเราได้ช่วยเหลือเกษตรกรที่ที่เขา ที่เขาทำอาชีพตรงนี้นะครับแล้วก็ผมยืนยันนะครับว่าผ้าไหมเนี่ย ไม่ได้เป็นเฉพาะของคนสูงอายุเท่านั้นนะครับดังที่จะเห็นว่าทุกวันนี้เนี่ยน้องๆที่อายุน้อยๆก็เริ่มหันมานำผ้าไหมมา ใส่แล้วเหมือนกันนะครับดังนั้นเองเนี่ย ไม่ลองไม่รู้ครับเชิญชวนทุกคนทุกท่านโดยเฉพาะน้องๆนะครับลองลองมาใส่เสื้อไหมเสื้อเสื้อไหมไทยดูสักครั้งหนึ่งแล้วจะติดใจครับ